รายงานผลการปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับเพชร โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 1 โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ 185 บ้านโคกก่อง หมู่ 8 ตำบลโคกก่อง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร จัดการศึกษา 3 ระดับ ตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด 221 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 21 คน บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยโทสุพัฒน์วันดี ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายขวัญเพชรพลวงศ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 6 ห้องเรียน และได้รับการประเมินระดับดีเด่นทั้งหมด 6 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนจัดทำประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลทุกเดือน โรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ จัดสภาพแวดล้อม สอดแทรกกิจกรรมความรู้ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติดและอบายมุข เช่น กิจกรรมการแข่งขันกีฬา ดนตรี ศิลปะ และกิจกรรมการสอนงานอาชีพ กิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม โดยทุกกิจกรรมมีการวางแผนการจัดกิจกรรม การดำเนินงานตามกิจกรรม และการสรุปผล มีการรายงานอย่างต่อเนื่อง 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีแบบสรุป มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ครูประจำชั้นจัดทำแบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทุกภาคเรียน มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด โดยสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสกลนคร ภาคเรียนละ 1 ครั้ง คัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ทุกภาคเรียน โรงเรียนมีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษา การรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา สร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสกลนคร และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกก่อง โรงเรียนมีคลินิกเสมารักษ์ จิตบำบัดในสถานศึกษา โดยจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนดำเนินงาน และรายงานผลดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงาน โครงการ มีการกำหนดมาตรการ การลงโทษ และการสร้างขวัญกำลังใจ มีกิจกรรมหลักโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่และอบายมุขดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และอบายมุข ชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ คลินิกเสมารักษ์ และตู้แดงเสมารักษ์ มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สร้างความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน นอกจากนี้ยังมีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ชื่อผลงาน การพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้โคกก่องโมเดล จากรายงานผลการเยี่ยมบ้านของครูประจำชั้น พบว่านักเรียนบางคนปัญหาครอบครัว ขาดความรัก ความอบอุ่น และบริเวณบ้านพักอาศัยของนักเรียน มีผู้เสพยาเสพติดและแหล่งมั่วสุม ซึ่งหากไม่เข้าไปดูแล อาจจะทำให้นักเรียนเกิดการหลงผิดเข้าไปใช้สารเสพติดได้ ดังนั้นจึงใช้โคกก่องโมเดล เป็นรูปแบบการบริหารสถานศึกษา โดยนำไปใช้ดำเนินงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการจัดปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ซึ่งมีองค์ประกอบการดำเนินงานดังนี้ K Knowing and New Learning การเรียนรู้แนวใหม่ ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การเน้นการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในทุกๆด้าน O Opportunities สร้างโอกาสให้ห่างไกลยาเสพติด ส่งเสริมการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่น การเข้าร่วมกีฬา การเล่นดนตรี หรือการเข้าร่วมชมรมศิลปะ ซึ่งช่วยให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ และพัฒนาความสามารถพิเศษ K Knowledge Innovation นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ เท่าทันโทษของสิ่งเสพติดและอบายมุข ได้มีการบูรณาการนวัตกรรม เข้ากับหลักสูตรการศึกษา หลักสูตรการเรียนรู้ ให้รู้เท่าทันโทษของสิ่งเสพติด ใช้สื่อดิจิทัล และกิจกรรมเชิงปฏิสัมพันธ์ในการเรียนการสอน O Organization การจัดการองค์กร มีการวางแผนนโยบายที่ชัดเจน และเข้มงวดเกี่ยวกับยาเสพติด การกำหนดกฎระเบียบและมาตรการป้องกันที่เหมาะสม N Network เครือข่ายพัฒนาแก้ไขปัญหายาเสพติด บูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกันช่วยให้การป้องกัน การบำบัด และการฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดเป็นไปอย่างครอบคลุมและยั่งยืน G Go and Good Governance มุ่งเป้าด้วยหลักธรรมาภิบาล ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนายาเสพติด การนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในสถานศึกษา ช่วยเสริมสร้างความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และความมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นหลักพื้นฐานสำคัญในการป้องกันปัญหายาเสพติด ผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร มีการบริหารจัดการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบ เป็นรูปธรรมชัดเจน โดยผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมด้วยความตั้งใจ คิดเป็นร้อยละ 100 และได้สร้างภาคีเครือข่าย ร่วมมือพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่หลากหลายจากทุกภาคส่วน ผลงานของสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 6 ปีติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ผลงานระดับดีมาก ประเภทบทความ โซนนิทรรศการ เพิ่มคุณภาพการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ OBEC Fair and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา กลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ 11 ระดับดีเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2567 ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นเครือข่ายในการสนับสนุนการปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียน ประจำปี 2566 ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาและครูโรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้รับคัดเลือกให้รับรางวัล บุคลากรดีเด่น ประจำปี 2567 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้รับคัดเลือกเป็นครูดี สกสค จังหวัดสกลนคร ประจำปี 2567 จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดสกลนคร ว่าที่ร้อยโทสุพัฒน์วันดี เป็นศิษย์เก่าดีเด่น ด้านคนรุ่นใหม่ที่มีผลงานโดดเด่น เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการแข่งขันเครื่องบินจำลองพลังงาน โครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพวิทยาศาสตร์การบิน ชิงถ้วยพระราชทาน พลเอกหญิง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีงบประมาณ 2566 ถึง 2569 นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในด้านความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ประจำปี พ.ศ. 2566 โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการส่งเสริมสุขภาพดี ด้วยทฤษฎีเพื่อนตาย Thailand 10 for Health ปี 2567 ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา กับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ได้จัดทำบันทึกความร่วมมือ ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายของรัฐบาล ยุทธศาสตร์การป้องกัน กลุ่มผู้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ให้นักเรียน นักศึกษาไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุผลสำเร็จ เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภาคีเครือข่ายสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับทองได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ โรงเรียนบ้านโคกสูงสหราษฎร์บำรุง และโรงเรียนบ้านหนองสะ การดำเนินการจัดตั้งศูนย์โรงเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำโรงเรียน มีแหล่งเรียนรู้ภายในศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำโรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร สอดแทรกเนื้อหา พิษภัยยาเสพติด บุหรี่ และอบายมุข รวมถึงการปฏิบัติตนที่ดีในเนื้อหาบทเรียน ร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายภายนอก ให้ความร่วมมือและให้ความรู้กับนักเรียนอยู่เสมอ มีการประชุมแกนนำนักเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจในกระบวนการดำเนินงานภายในศูนย์การเรียนรู้ ให้เป็นผู้นำไปใช้ในชั้นเรียนและเผยแพร่ต่อนักเรียนในชั้นเรียน และโรงเรียนมีการเผยแพร่ผลงานห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านโคกก่องสหมิตรวิทยาคาร ขอตั้งปณิธานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืนตลอดไป